สวัสดีค่ะท่านผู้ชมแอนนี่ที่ดินดีมีเงินซื้อซื้อซื้อท่านผู้ชมคะเมื่อไหร่ที่เห็นแอนนี่แบบนี้แสดงว่าแอนนี่มีสิ่งที่น่าสนใจมานำเสนอให้ท่านผู้ชมแน่นอนนะคะแล้วสำหรับวันนี้นะคะแอนนี่จะเดินออกมาแล้วให้ท่านผู้ชมมองด้านหลังแอนนี่ background ด้านหลังแอนนี่คือทะเลนะคะ จากตรงนี้ไปทะเลประมาณ150 เมตรนะคะ และที่ดินที่น่าสนใจของเราอยู่แปลงนี้ค่ะเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะเดี๋ยวแอนนี่ให้ดูว่าที่ดินตรงนี้มันน่าสนใจยังไงนะพื้นที่ตรงนี้นะคะท่านผู้ชมแอนนี่จะบอกว่า เมื่อกี้เนี้ยแอนนี่ยังไม่ได้พาท่านผู้ชมดูว่าทางเข้าเป็นยังไงเดี๋ยวเราจะไปดูกันท้ายคลิปแต่ตอนนี้แอนนี่ให้ดูก่อนว่าหน้าติดถนนแบบนี้นะคะบนพื้นที่1ไร่นะนี่นะคะแล้วก็แอนนี่ยืนอยู่บนเนินนะเดี๋ยวแอนนี่จะเดินขึ้นมาแอนนี่ยืนอยู่บนเนินนะ แล้วก็มองลงไปนะ เราจะเห็นทะเลอยู่ตรงนู้นนะเห็นไหมนั่นน่ะ เห็นทะเลอยู่ตรงนู้นประมาณ150 เมตรถึงทะเลนะคะแล้วพื้นที่ของเรา1ไร่อยู่บนเนินนี้นะคะสวยๆแบบนี้เลยเราไปดูกันค่ะ พื้นที่ตรงนี้ไม่เปลี่ยวนะคะเสาไฟฟ้าอยู่หน้าที่ดินนะคะ น้ำอยู่หน้าที่ดินนะคะ ที่ดินเราอยู่บนเนินนะเดี๋ยวให้ดูว่าอยู่บนเนินแบบนี้นะอันนี้เป็นซอยตรงเนี้ยซอยที่แยกไปทางซ้ายเนี่ยก็มีรีสอร์ทเต็มไปหมดเลยนะแล้วก็มีบ้านพักตากอากาศหลายๆหลังเลยที่เขาทำกันนะคะแล้วก็เป็นหมู่บ้านจัดสรรด้วยนะคะมีหมู่บ้านจัดสรรขึ้นแล้วนะกับพื้นที่ตรงนี้นะคะดูนะคะว่าพื้นที่เนี่ยอยู่บนเนินเนี่ยอันนี้ให้ดูว่าสวยเลยเหมือนกับว่า1ไร่ตรงเนี้ยอยู่บนลูกเนินเทลงไปหาทางที่เป็นทะเลนะแบบนี้นะคะขับลงไปแบบนี้นะ มีเพื่อนบ้านนะแวดล้อมด้วยเพื่อนบ้านนะคะแล้วก็ไม่เปลี่ยวนะ ทางเข้าเป็นถนนดำเข้าจากถนนดำมาประมาณครึ่งกิโลนะคะแล้วก็มาถึงที่ดินตรงนี้นะคะ จากที่ดินไปทะเลก็ข้างหน้าเลย150 เมตรนะประมาณนั้นนะ จากตรงนี้ก็คือ ที่แอนนี่อยากจะบอกคือราคาขายที่เจ้าของเขาตั้งไว้ไม่แพงเลยนะคะราคาขายที่1ไร่ในราคา 4,500,000 บาทนะคะอันนี้ราคาเนี่ย สามารถต่อรองกับเจ้าของที่ดินได้โดยตรงนะคะอันนี้จะไม่เดินลุยเข้าไปนะคะเพราะว่าตรงนี้เจ้าของปล่อยไว้แล้วก็ยังไม่ได้ดายหญ้าเนอะเราให้ดู location ว่า อยู่บนพื้นที่ทำเลทองนะมีบ้านพักตากอากาศมีเพื่อนบ้านนะคะแล้วก็1ไร่ตรงนี้สมบูรณ์แบบด้วยสิ่งอำนวยความสะดวกคือ มีเสาไฟฟ้ามีน้ำประปา มีวิวทิวทัศน์ของทะเล มีเพื่อนบ้านอยู่บนเนินน้ำไม่ท่วมนะคะ เพราะฉะนั้นพื้นที่ตรงนี้นะคะ สามารถทำการค้าได้นะ สามารถสร้างบ้านพักตากอากาศ สร้างรีสอร์ทได้นะคะ หรือว่าจะปลูกเป็นบ้านพักอาศัยยามเกษียณก็ได้นะ บรรยากาศดี อยู่ไม่ไกลความเจริญนะ หน้าปากซอยมีเซเว่นนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้นะคะ ฝากท่านผู้ชมไว้แล้วกันว่าท่านผู้ชมท่านใดที่สนใจพื้นที่ใกล้ทะเล เราจะบอกว่าติดทะเลไม่ได้เพราะว่า1ไร่ตรงนี้ไม่ได้อยู่หน้าหาดนะ แต่เดินไปหาดเพียงแค่150 เมตรนะคะ อันนี้ให้ดูว่าฝั่งตรงข้ามของเรานะ เห็นรถที่จอดอยู่ใช่ไหมคะ จากรถคันนี้นะคะ จากหน้ารถคันนี้เลยนะ แล้วก็ ขอบเขตคือเสาไฟฟ้าต้นหน้าบ้านเพื่อนบ้านเราอันนั้นคือสุดเขตที่ดินของเรา1ไร่ยาวเข้าไปนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ฝากท่านผู้ชมไว้ว่าถ้าท่านผู้ชมท่านใดที่ดูคลิปนี้อยู่แล้วสนใจพื้นที่ตรงนี้ พื้นที่ใกล้ทะเลนะคะ อยู่ในแหล่งชุมชนนะในราคา 4,500,000 บาทนะคะ สามารถโทรได้ที่เบอร์โทรข้างล่างคลิปนี้นะคะแล้วก็สามารถติดต่อกับแอนนี่โดยตรงได้เลยนะคะ ทางช่อง YouTube นะคะ แล้วก็เพจแอนนี่ที่ดินนะคะ อันนี้ฝากไว้ด้วยว่าเพื่อนๆคนใดนะคะ ขอย้ำเพื่อนๆคนใดที่สนใจที่ดินแปลงนี้บอกว่าหุ้ย 4.5 ล้านไม่แพงเลยนะ เพราะว่าอยู่ใกล้ทะเลด้วย อยู่ใกล้แหล่งอำนวยความสะดวกและอยู่ใกล้ตลาดอยู่ใกล้เซเว่นอยู่ใกล้โรงพยาบาลนะคะ อยู่ใกล้แหล่งชุมชนนะ มีเพื่อนบ้านทางแยกซ้ายมือตรงนี้ก็เป็นหมู่บ้านจัดสรรนะเนี่ยที่อยู่ฝั่งตรงข้ามที่ดินเราเลี้ยวซ้ายเข้าไปนะ ตรงนี้จะเป็นสามแยกนะ อันนี้จอดรถไว้ตรงเขตของที่ดินนะ เลยมาหน่อยเป็นสามแยกมีหมู่บ้านจัดสรรข้างในเป็นรีสอร์ทเต็มไปหมดเลย แล้วตรงนี้ ตรงพื้นที่ดินของตัวเองเนี่ยก็มีรีสอร์ทอยู่ด้านหน้านะคะ ทางซ้ายมือเป็นรีสอร์ทแล้วก็เป็นร้านอาหารริมทะเลนะ ตรงนี้นะคะในราคา 4,500,000 บาทนะคะ เพื่อนๆบอกว่าอันนี้ แล้วที่ดินเราเข้าทางไหน จะถามทำไมว่าเข้าทางไหนก็เข้าทางออกไงเอาแล้วทางออกอยู่ตรงไหนทางออกก็อยู่ทางเข้าไงโอเค <laughs> อันนี้ไม่ได้กวนประสาทนะแต่อันนี้กำลังจะบอกว่าเดี๋ยวเมื่อกี้อันนี้ไม่ได้พา ดูทางเข้าเดี๋ยวอันนี้จะพาดูทางเข้าเพราะว่าทางเข้าคือทางที่เราออกไป งงไหมคะ <laughs> โอเคนะคะเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ อันนี้ก็อยู่บนรถเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็กลับรถเรียบร้อยแล้วด้วยเดี๋ยวแอนนี่จะพา ไปดูทางเข้าซึ่งเราก็ต้องออกไปทางที่เราเข้ามาเมื่อกี้นะคะ เพราะว่าตั้งแต่ตอนต้นคลิปอ่ะแอนนี่ไม่ได้ให้เพื่อนๆดูทางเข้านะคะไม่ได้ให้ท่านผู้ชมดูทางเข้าว่าเข้ายังไงอันนี้เราจากที่ดินเรานะแล้วเราขับตรงออกไปนะเดี๋ยวเราไปดูกันว่าเราขับตรงออกไปเราเจออะไรบ้างนะ นี่เราขับขึ้นเนินนะคะ ขับขึ้นเนินมา พอลงเนินปุ๊บเราก็จะถึงทางออกเลยทันทีนะคะ ขับขึ้นเนินมา ขับลงเนินถึงทางออกเลยค่ะ นี่ นะคะ เป็นถนนเส้นหลักนะคะ ที่เป็นถนนมาจากตัวอำเภอบางสะพานใหญ่ เดี๋ยวเราจะเลี้ยวขวาไปเพื่อจะให้ท่านผู้ชมดูว่า มันเจริญมากๆเลยนะ อันนี้นะคะ จะให้เห็นว่านี่นะคะ ติดถนนเส้นใหญ่แบบนี้นะ ฝั่งตรงข้ามเป็นร้านค้าวัสดุนะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรากลับไปที่ที่ดินกัน เก็บบรรยากาศสวยๆมาฝากกันนะคะ หลังจากที่อันนี้ พาทุกคนไปดูทางเข้ามาแล้วนะ แล้วก็ขับมาตรงนี้ 150 เมตร จากที่ดินเมื่อกี้นี้นะคะ จะเดินก็ได้นะคะ เดินมา 150 เมตร ออกกำลังกายเนอะ ถ้าสมมุติว่าเรา ซื้อที่ดินตรงนี้ไปแล้วเราปลูกบ้านพัก เราก็สามารถเดินมาเล่นตรงชายหาดแห่งนี้ได้นะคะ เห็นไหมว่ามันฟินมากเลยนะคะ อันนี้อยากจะฝากทุกคนไว้นะว่าแปลงนี้นะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งแปลงที่น่าสนใจด้วยพื้นที่เนี่ย คือมันไกลจากทะเลแค่ประมาณ 150 เมตรนะ เราได้พื้นที่ 1 ไร่ในราคา 4,500,000 บาท น่าสนใจมากๆนะคะ เพราะฉะนั้นฝากทุกคนติดตามนะคะ แล้วก็ฝากทุกคนดูช่อง YouTube นี้ไว้ให้ดีนะคะ ว่าคราวหน้าเนี่ยอันนี้จะมีที่ดินแปลงสวยๆแปลงไหนมานำเสนอนะคะ แล้วก็แปลงนี้ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะ ถ้าใครสนใจก็สามารถโทรมาหาอันนี้ได้นะคะ แล้วก็อย่าลืมว่าคอนเซปต์ของอันนี้ที่ดินดีมีเงินซื้อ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 กับเจ้าของที่โดยตรง โดยไม่มีบวกเพิ่มในทุกกรณีนะจ๊ะสำหรับวันนี้อันนี้ลาไปก่อนนะจ๊ะ บ๊ายบาย